โพอย่างเดียว จับเทียนด้านล่างเออ ถ้าเราจับแต่ใบโพอย่างเดียวมันก็จะหลุดลง เอาประคองเทียนไว้ให้มั่นลูก ตั้งใจ ค่ำคืนนี้พิธีจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่พวกเรา ถ้าเราตั้งใจพิธีนี้จะศักดิ์สิทธิ์มากๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ตั้งใจพิธีนี้ต่อให้พระอาจารย์พูดมากน้อยสักเท่าไหร่ พิธีนี้ก็ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์หรอกลูก เอานะ เมื่อเราได้เทียนแล้ว ประคองเทียนหลับตาลงเตี้ยมๆประคองเทียนไว้แล้วหลับตาลงเตี้ยมๆลูก แต่คอยดูเทียนนะ หลับตาลงเตี้ยมๆในที่นี้คือไม่ใช่หลับตาไปแล้วหลับตาไปเลยหลับตาลงเตี้ยมๆคือคอยประคองและดูเทียนอยู่เสมอ เมื่อทุกคนหลับตาแล้วมีคนยังลืมตาอยู่นะ ยังไม่ได้ลืมตานะลูกหลับตาลงเปี้ยมๆ เมื่อทุกคนหลับตาแล้ว อยากให้ทุกคน ลองนึกภาพไปตามพระอาจารย์ ที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ ฟังในสิ่งที่พระอาจารย์จะพูดให้ฟังนะ เมื่อ พวกหนู หลับตาลงแล้วลูก ลองนึกถึงใบหน้าของบุคคลสำคัญในชีวิตของหนูได้ไหม นึกถึงใบหน้าของท่านได้ไหมลูก ว่าใบหน้าของท่านเป็นยังไง ลองนึก ให้แม่นยำดูสิ ว่าจำได้ไหม คนสำคัญในชีวิตของเรา คนที่เขาให้เลือดเนื้อลมหายใจเลี้ยงดูเรามาจนเติบใหญ่ทุกวันนี้ ลองนึกใบหน้าของท่านดูสิ ประดุจดังว่าท่านมานั่งอยู่เบื้องหน้าของเรา นึกได้ไหม เมื่อนึกได้แล้วคำถามต่อมาไม่ยากเลย จำรอยยิ้มของท่านได้ไหม จำได้ไหม ลองนึกรอยยิ้มของท่านดูสิ เมื่อนึกได้แล้ว รอย ยิ้มที่เรากำลังมองเห็นตรงนี้ในภวังคจิตนะ ถามต่อว่า เห็นรอยยิ้มนี้ล่าสุดเมื่อไหร่ ล่าสุดเมื่อไหร่ เมื่อเช้า เมื่อวาน หรือเมื่อวานก่อน หรือเมื่ออาทิตย์ก่อน หรือมันนานมากแล้วจนจำไม่ได้ คำถามต่อมา เจอครั้งสุดท้าย ก่อนเรามาอบรม คำสุดท้ายล่าสุด ท่านกล่าวคำว่าอะไร คำถามต่อมาที่พระอาจารย์อยากถามคือ พวกหนูรักท่านไหม ช่วยตอบพระอาจารย์ในใจ เสียงดังๆอยู่ในใจได้ไหม หนูรักท่านไหมลูก รักไหม ถ้าพวกหนูตอบว่ารัก พระอาจารย์ถามต่อหน่อยได้ไหม ถ้าหนูรักท่านจริง ทำไมยังต้องตะคอกขึ้นเสียงใส่ท่านนะลูก ท่านพูดอะไรมาหนูเถียงกลับหมดเลย รักแบบไหน รักแค่เฉพาะตอนที่ท่านซื้อของ ที่อยากได้เหรอ รักแค่ตอนนั้นเหรอ วันแม่ที่ผ่านมา บอกรักแค่วันแม่เหรอ ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยทำทุกวันให้มันเหมือนกับวันพ่อและวันแม่ที่เธอบอกท่านทุกวันได้ไหม รักแม่ รักพ่อ ช่วยหน่อยได้ไหม ที่พระอาจารย์พูดอย่างนี้ พระอาจารย์ไม่ได้ต้องการว่าใคร
เมื่อประตูล็อก <laughs> อ่าทีละคนครับ ทีละคน โอ้โห อ่าเข้าไปนั่งเป็นแถวแล้วนะครับ อ่าเข้าไปแล้วก็นั่งให้ตรงแถว ตอนนี้ฝนก็กำลังจะลงเมล็ดมาแล้ว เออ อารุเลย ระวังเปื้อนเนอะหนูเดินอ้อมก็ได้ มันเปิดไม่ได้เอาเขาล็อกไว้เอาเขาเชื่อมเอาติดไว้เลยเนาะ เออเดินให้เป็นแถวนะครับ อ่าน้ำมนต์เข้าได้ไหมอ่ะ ฮะ
เข้าได้สบายมาก
ยี่สบายมากนะ เออ นำเรียนรู้ดบโยมเอ้ย ใช่ ระวังมันหักนะ
ไม่หักหรอกหนูผอม
โน่อะไรโน่ผม
บ้านเป็นไงถูกไหม
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์จะพาเดินขึ้นเขา วันนี้แค่
วันนี้แค่เดินรอบเฉยๆพรุ่งนี้เดินขึ้นอีก
ไม่อึ้งอึ้งเฉย
อึ้งอะไร
มันอยากกินอึ่ง
อึ้งอึ้งเจียรเหรอ
ไม่อยากกินก่อนชอบกินไม่รู้จะกินด้วยซ้ำไป
น้องเบล ชื่อเบลหรือชื่อเมล ยี่อืม อ่า
จริง ทุกวันเนี้ย ท่านถามเราอยู่เสมอว่ากินอะไรลูก สังเกต เห็นอะไรผิดปกติถามเราเลย ไม่สบายหรือเปล่าลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูกที่โรงเรียนใครแกล้งหนูไหม คุณครูให้งานเยอะไหมถามเราตลอดเวลา แต่จะมีสักกี่คนที่ถามท่านว่าเหนื่อยไหมพ่อ เหนื่อยไหมครับแม่ ทำงานมาทั้งวันเหนื่อยไหมครับ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะครับ มีใครสักคนที่จะถามไหม ปสี่ห้าหกแล้ว แป๊บเดียวเอง ในขณะที่พวกเธอโตขึ้นเรื่อยๆ มีใครบางคนที่ท่านกำลังแก่ลงเรื่อยๆ ในขณะที่พวกเธอกำลังแข็งแรง มีร่างกาย มีสุขภาพที่แข็งแรง มีคนเล่นเทียมสองคน ไม่ตั้งใจ ในขณะที่เธอกำลังแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่มีโรคไม่มีภัย แต่กำลังมีบุคคลสำคัญในชีวิตของเธอ ร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆ สามวันดีสี่วันไข้ โรคร้ายเข้ามาหา แต่เชื่อหรือไม่ว่าต่อให้ท่านเป็นโรคสักสิบโรค ท่านก็ไม่บอกเธอหรอกว่าท่านป่วย เชื่อไหม เพราะท่านกลัวเธอเป็นห่วง กลัวเสียยิ่งกว่าอะไร กลัวที่สุดคือกลัวไม่ได้อยู่เห็นความสำเร็จของเธอ ในทางกลับกันเธอกลัวไหม กลัวไหมที่จะไม่มีท่านอยู่ในชีวิตของเธอ กลัวไหม หรือดีใจที่ไม่ต้องมีท่านอยู่ในชีวิตแล้ว เธอชอบบอกอยู่เสมอว่า จะใช้อะไรนักหนา จะเรียกอะไรนักหนา ไม่ชอบ อาจารย์ถาม
นั่งสมาธิ ฟังเสียงฝน ฝนตกทั้งคืน ตอนแรกจะให้ขึ้นไปสวดมนต์อยู่บนเขากระโดง แต่สจมาทันใดก็เสียใจมาตอนนั้นเลยโย เพราะว่าฝนตกมา นี่บรรยากาศ เอาเต้นสิ
มาได้ยืนเกาะอยู่นะ เออ เอาไม่มีใครเต้นสักคนเลย เออ มีเวลาให้โอเค
ฮะ
เออ
อะไรนะ
รอข้าวรอข้าวต้องรอข้าว
เฟซ
จนกว่าข้าวจะมานะครับ
แกรมไม่รู้ตัวเดียว
เอานวดนวดนวดเอานวดนวดนวดเอานวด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 โอเคเอากลับเข้าที่นั่งของตัวเอง เป็นไงเชื่อเรื่องของเวรกรรมไหมยัง เออทำปุ๊บได้ปั๊บ